ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการผลักดันให้ชีวิตการงานของคุณก้าวหน้า นี่คือ เจ็ด วิธีคิดที่ทำให้ความสำเร็จเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณ ย่อยมาแล้วและเพิ่มตัวอย่างให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นไปอีก เป็นหนังสือเล่มแรกๆนะครับที่คนเก่งๆในหลายๆวงการแนะนำให้อ่านเกิน สาม รอบ มาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก เนื้อหาที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้คัดมาแล้วแต่หัวกะทิทั้งนั้นนะ และถ้าคุณพร้อมแล้วมาฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง เป็นคนหัวก้าวหน้าไม่เป็นคนล้าหลัง คนหัวก้าวหน้าจะไม่ยึดติดกับวิธีการทำงานแบบเดิมๆครับ เขาจะไม่มานั่งยึดติดว่าเฮ้ยนั่นน่ะมันคือวิธีการที่ผมเคยใช้เมื่อตอนทำงานที่เก่านะ แต่เขาจะเสนอว่าเราจะทำยังไงให้ดีกว่าที่ที่ผมเคยทำมาก่อน เห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้คิดแบบถอยหลังลงคลอง คนที่เขาคิดใหญ่ไม่คิดเล็กเลยตั้งคำถามตลอดเวลาว่าเราจะปรับปรุงการทำงานยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม มนุษย์เราอะครับไม่สามารถเข้าใจสิ่งต่างๆ ตั้งแต่การสร้างจรวดจนไปถึงการเลี้ยงเด็กได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก นั่นหมายความว่ามันจะมีช่องทางหรือช่องโหว่ที่สามารถปรับปรุงได้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงไหมครับ แล้วลองฟังตรงนี้ดูนะครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเกิดจากคนที่ตั้งมาตรฐานสำหรับตัวเองและคนอื่นสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าจะพูดอีกแบบก็คือมันเป็นการทำให้ได้มากขึ้นด้วยความพยายามที่น้อยลง พอจะเห็นภาพมากขึ้นไหมครับ ความสำเร็จสูงสุดมักถูกจองไว้โดยคนประเภทที่สื่อสารประมาณว่าผมสามารถทำได้ดีกว่า และต่อมาข้อที่สอง ถ้าคุณทำข้อนี้ได้นะ อยู่ที่ไหนใครก็ต้องการตัว คือเป็นคนกระตือรือร้นที่จะรับงานมากขึ้น การที่ถูกขอร้องให้รับผิดชอบงานใหม่เพิ่มขึ้น ถือเป็นเกียรตินะ เพราะว่าการที่คุณรับงานและมีความรับผิดชอบมากขึ้นน่ะ จะทำให้คุณเด่นออกมา และแสดงว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำงานร่วมกับผู้คน แล้วงานที่ได้รับมามันไม่ง่าย แต่ถ้าคุณทำมันเสร็จแล้วทำมันได้ดีด้วยนะ คนที่ทำงานร่วมกันกับคุณจะขาดคุณไม่ได้ครับแน่นอนอาจจะมีบางคนที่คิดว่าโอ้ยที่ที่ฉันอยู่อะทำงานแทบตายแค่ไหนอะต่อให้เยอะมากแค่ไหนมันก็ไม่ก้าวหน้าขึ้นมาหรอก ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะถ้าคุณมีผลงานที่ดีมีคุณภาพจนล้นที่ที่คุณทำอยู่จริงๆ เดี๋ยวคุณก็จะไปเติบโตที่อื่นแน่นอน เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถจริงๆอะฝีมือของคุณมันจะผลักคนที่ไม่ใช่ออกและดึงคนที่เหมาะสมเข้ามาแทน ธรรมชาติจะเป็นคนคัดสรรเอง ยกตัวอย่างเช่น คุณยังจำแอปพลิเคชัน Netflix แอปดูหนังดูภาพยนตร์ได้ไหมครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ตอนนั้น Netflix ต้องเจอกับหายนะขั้นสุด ตอนนั้นเกิดวิกฤตฟองสบู่แตก หมายความว่าธุรกิจในโลกอินเทอร์เน็ตก็พากันพังยับเยิน เงินร่วมลงทุนหยุดชะงัก Netflix ขาดทุนพังพินาศห่างไกลคำว่ากำไรอ่ะ จนสุดท้ายต้องตัดสินใจเลิกจ้างพนักงาน แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาคัดออกกันยังไง เขาแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่มีผลงานสูงเด่น แปดสิบ คน กลุ่มนี้ก็จะเก็บไว้ กับกลุ่มที่ไม่ได้มีผลงานโดดเด่นอะไรขนาดนั้น สี่สิบ คน ก็เลิกจ้างกลุ่มนี้ แน่นอนครับ พวกที่คิดสร้างสรรค์เก่งๆ เป็นพิเศษ หรือว่ามีผลงานดีเยี่ยม และสามารถร่วมงานกับคนอื่นได้ดี กลุ่มนี้ครับจะถูกเก็บรักษาไว้ทันที หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อรู้ไหมครับ พอวันเลิกจ้างมาถึง พวกที่โดนให้ออกก็ร้องห่มร้องไห้ บางรายก็กระแทกประตูดังปัง บางรายก็โวยวายไม่พอใจ แต่พอเหตุการณ์สงบลงต่อมาไม่กี่สัปดาห์ บรรยากาศการทำงานกลับดีขึ้นเฉยเลยอะแทนที่บรรยากาศในการทำงานมันน่าจะดูครึ้มๆฝืดๆเพราะว่าเพิ่งลาออกกันถูกไหม แต่มันตรงกันข้ามเลยอะบรรยากาศการทำงานมันกลับคึกคัก เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เพราะว่าสิ่งแวดล้อมอะมันมีแต่คนเก่งไงครับ คนเก่งๆจะช่วยกันหนุนกันและกันให้ทำงานได้ดีขึ้น นี่เป็นตัวอย่างที่ยืนยันว่าคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงาน จะได้อยู่ในพื้นที่ที่มีความเจริญก้าวหน้า ข้อที่สาม เป็นการพัฒนาตัวเองที่เร็วคูณสองคูณสามเท่าอ่ะ คืออย่างนี้ครับ คนคิดใหญ่ผูกขาดการฟัง แต่คนคิดเล็กผูกขาดการพูด ให้คุณลองสังเกตดูนะครับ คนที่เขาเป็นผู้นำในแต่ละวงการหรือเป็นคนเก่งๆ เขาจะฉลาดในการส่งเสริมให้คนอื่นพูด และในการพูดคุยส่วนตัว เขาสามารถดึงให้คนพูดโดยใช้คำกระตุ้นประเภทที่ว่าเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณน่ะ คุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ คุณมีอะไรแนะนำไหม คือเราไม่ได้หวังว่าคนอื่นน่ะจะให้คำตอบที่สำเร็จรูปกับคุณนะ แต่เหตุผลหลักๆที่ต้องฟังแล้วถามอย่างฉลาดเนี่ย เพราะความคิดของคนอื่นมันจะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของคุณออกมา และที่ขาดไม่ได้เลยนะคือการทดสอบความคิดเห็นของคุณในรูปแบบของคำถาม ให้คนอื่นขัดเกลาความคิดของคุณ เช่น ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง คิดยังไงกับเรื่องนี้ อย่าไปดื้อรั้น อย่าไปประกาศความคิดใหม่ในลักษณะที่เหมือนกับว่าไอ้ความคิดเนี้ยมันถูกส่งมาจากพานทอง ลองเช็คดูหน่อยว่าเพื่อนร่วมงานของคุณมีปฏิกิริยายังไงบ้าง ยิ่งคุณขัดเกลาความคิดตัวเอง มันก็เหมือนกับการเหลาดินสอ ยิ่งเหลาดินสอก็ยิ่งแหลม ความคิดของคุณก็เช่นกันครับ ข้อที่สี่ เข้าร่วมกับกลุ่มบุคคลที่อยู่นอกสายงานของคุณอย่างน้อยเนี่ยสักหนึ่งกลุ่ม เพราะการคบค้าสมาคมกับคนที่มีความสนใจในงานที่แตกต่างกันจะช่วยทำให้ความคิดของคุณมันกว้างขึ้น และทำให้คุณเห็นภาพใหญ่ขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกประหลาดใจมากเลยนะ ว่าการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นประจำกับคนที่อยู่นอกสายวิชาชีพของคุณน่ะ มันจะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ในงานของคุณเองด้วย พูดให้ชัดลงมาอีก คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกคบคนที่เหมือนกับตัวเอง แต่ถ้าคุณอยากเป็นคนส่วนน้อยที่สามารถมองอนาคตได้ไกลๆ ให้เลือกคบเพื่อนที่มองโลกแตกต่างไปจากคุณ อยู่กันคนละฝั่งตั้งแต่ในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษา แม้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือว่าคุณไม่เห็นด้วยก็ตามนะ แต่ก็สามารถฟังด้วยความเคารพได้ เพียงแต่ให้แน่ใจพอสมควรว่าคนเหล่านั้นน่ะเป็นคนที่มีศักยภาพที่แท้จริง และถ้าคุณอยากจะให้คนอื่นปฏิบัติกับคุณได้ดีขึ้นตามมาด้วยข้อที่ห้าครับ คนอื่นมองเห็นเราเช่นเดียวกับที่เรามองเห็นในตัวเอง จำไว้อย่างหนึ่งครับ เราจะได้รับการปฏิบัติตามที่เราคิดว่าเราสมควรจะได้รับ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสำคัญจะเป็นคนที่ไม่สำคัญจริงๆนะ ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าการเป็นคนสำคัญมันแตกต่างจากการหลงตัวเอง เพราะคนประเภทนี้จะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ดีกว่าคนอื่น แต่ในที่นี้เรากำลังพูดถึงการเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองเพื่อเท่าเทียมกับคนอื่น เพราะว่าคนทุกคนมีความสำคัญครับ คุณดูง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้นับถือตัวเอง ไม่ได้เห็นตัวเองเป็นคนสำคัญเนี่ย เขามักจะปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรมจากการขาดความนับถือในตัวเอง เพราะความนับถือในตัวคุณน่ะ มันแสดงออกผ่านทุกสิ่งที่คุณทำนะ มาดูกฎเหล็กของการเป็นคนสำคัญกัน คืออย่าลืมว่ารูปร่างท่าทางของคุณน่ะมันพูดได้ คุณต้องแน่ใจนะว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ของคุณน่ะมันพูดเกี่ยวกับตัวคุณไปในทางที่ดี จะไปในงานสำคัญที่ไหนอ่ะอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะ ถ้าไม่แน่ใจว่าคุณดูเหมือนคนประเภทที่คุณต้องการจะเป็น เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏภายนอกอ่ะมันมีผลกระทบต่อจิตใจที่มีอยู่ภายใน รูปร่างหน้าตาภายนอกมีผลกระทบต่อวิธีการที่คุณคิดและรู้สึกภายในจิตใจของคุณครับ และต่อมาข้อที่หก เป็นฝ่ายเริ่มก่อนในการสร้างความเป็นเพื่อน คุณรู้ไหมว่าหลายๆคนติดกับดักข้อนี้มาก โดยปกติแล้วเรามักจะบอกกับตัวเองว่าให้เขาเริ่มก่อน ให้เขาโทรหาเราก่อน ให้เขาทักแชทเราก่อน ให้เขาพูดกับเราก่อน เพราะมันเป็นเรื่องง่ายที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่เอาใจใส่กับคนอื่น แต่มันไม่ใช่วิธีคิดที่ถูกต้องต่อคนอื่นนะครับ เพราะถ้าคุณเชื่อกฎที่จะทำให้คนอื่นมาสร้างความเป็นเพื่อนกับคุณก่อน คุณอาจจะไม่มีเพื่อนมากนักหรอก แต่ครั้งต่อไปอ่ะถ้าคุณอยู่ในหมู่คนมากๆ ลองสังเกตตรงนี้ดูครับ คนที่มีความสำคัญมากที่สุดที่อยู่ที่นั่น คือคนที่แข่งขันที่สุดในการแนะนำตัวเอง เรื่องนี้ผมเองก็เคยเจอกับตัวนะ เอาล่าสุดใกล้ตัวคุณก็ได้ มันเกิดขึ้นในช่วงที่คุณทุกคนน่ะสนับสนุนช่องเนี้ยมาจนถึงหลักแสนกว่าๆ ตอนนั้นโอกาสหลายๆอย่างเริ่มเข้ามาแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเลยก็คือ อยู่ดีๆก็มีคนที่เขาทำออนไลน์ปังอยู่แล้วอะทักเข้ามาพูดคุยกันในแชทกับผมก่อน แล้วบางคนมีผู้ติดตามเป็นล้านนะเขาก็ให้เกียรติมาคุยกับเราก่อน ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะถ้าผมอยากจะได้โอกาสผมต้องเข้าหาเขาก่อนถูกปะ คือที่พูดให้คุณฟังอะไม่ได้ว่าจะอวยตัวเองนะ แต่ต้องการให้คุณสังเกตเห็นว่าสาเหตุที่คนคนนั้นเป็นคนสำคัญเป็นเพราะเขาเป็นนักริเริ่มในการสร้างมิตรภาพก่อน และข้อสุดท้ายไม่ค่อยมีใครพูดถึงกัน คืออย่าปล่อยความคิดให้หลุดลอยไป ทุกๆวันเนี่ยมันจะมีความคิดดีๆจำนวนมากที่เกิดขึ้น และอาจจะตายไปอย่างรวดเร็ว เพราะมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้บนกระดาษไงครับ คุณรู้ไหมว่าความทรงจำของเราเนี่ยมันเป็นทาสที่ไม่ได้ซื่อสัตย์ในกรณีที่จะพิทักษ์รักษาหรือว่าเลี้ยงดูความคิดไอเดียใหม่ๆได้ อย่าปล่อยให้ความคิดดีๆหนีไปจากคุณครับ ให้เก็บไว้ในพื้นที่ที่คุณสามารถหยิบใช้งานได้ง่ายๆนะ จะในสมุดหรือว่าในโลกออนไลน์ก็ได้ครับ แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญคืออะไร แล้วเก็บความคิดไว้เพื่อที่จะเพาะปลูกและให้ปุ๋ยแก่ความคิดของคุณ ทำให้มันโตประสานความคิดนั้นเข้ากับความคิดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อ่านทุกอย่างที่เห็นว่าเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับความคิดของคุณน่ะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณสามารถเอามาใช้งานกับตัวเองกับงานหรือในอนาคตของคุณได้ และเมื่อความคิดในหัวสมองของคุณถูกแปลงออกมาเป็นรูปร่าง จะลงบนหน้ากระดาษหรือจะลงในคอมก็ตาม มันบ่งบอกได้นะว่าคุณน่ะเห็นคุณค่าในความคิดของตัวเอง คุณกำลังทำให้ความคิดมีราคา จดความคิดนั้นไว้ครับ แล้วทิ้งให้มันเย็น ปล่อยมันไว้หลายๆวัน คุณจะเห็นมันอย่างชัดเจน เห็นจุดอ่อนต่างๆ สามารถขัดเกลาความคิดนั้นได้ และสำคัญที่สุดเลยคือ คุณจะต้องขายความคิดนั้นให้กับใครบางคน อาจจะเป็นลูกค้า ลูกจ้าง เจ้านาย เพื่อน สมาชิก หรือว่านักลงทุน นั่นหมายความว่าต้องมีคนที่จะซื้อความคิดของคุณ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ความคิดก็ไม่มีคุณค่า เอาล่ะครับ ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ มีอยู่เจ็ดข้อเนี่ย มันต้องโดนคุณบ้างสักข้อ ชอบข้อไหนเนี่ย สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยใต้คอมเมนต์ พอผมรู้ว่าคุณชอบเนื้อหาแบบไหนนะ รอบหน้าจะได้ออกแบบเนื้อหาได้ตรงกับความชอบความต้องการคุณมากขึ้น และยิ่งถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตาม ยังมีเนื้อหาดีๆ ยังมีเนื้อหาใหม่ๆ ที่ไม่ได้ซ้ำกันอีกมหาศาลนะครับ เดี๋ยวจะเอามามอบให้กับคุณ อาจจะใช้เวลาในการคิดในการออกแบบเนื้อหาปราณีตนิดนึงครับ เลยไม่สามารถบอกวันเวลาการลงเนื้อหาที่ชัดเจนได้ แต่คุณสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งได้นะครับ เวลาที่เนื้อหาถูกออกแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้ไปเด้งที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณเลย แล้วพบเจอกันใหม่กับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ